ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน เป็นการสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่ออนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน และส่งเสริมเผยแพร่อัตลักษณ์ ผ้าไทยให้ดำรงคงอยู่ สนับสนุนการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางปะอิน ได้ขับเคลื่อนโครงการ โดยการเชิญชวนส่วนราชการ ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรสตรี แต่งกายผ้าไทย พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง